สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดครับ มาพ้อควาย ควายน้อยสองตัว เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งที่ เรียนสอบถามราคาให้เบิ่งมาจังไดนี่
ดูน้อย สองตัว
หวัดดีอาหวัดดี
ครับผม
ผู้น้อยบ่นี่
ครับผมตัวผู้
อืม
ห้องไว้สองหมื่นห้าครับคุณเนี่ย
ฮะ
สองหมื่นห้าพัน
ว้าย
ส่งให้
เถิกหน่อยครับเถิกหน่อย พี่น้องเบิ่ง มีกีตาร์ตัวนี้มีกีตาร์แน่
ส่งแล้วเดินกีตาร์ตั้งตัวนึง
<laughs>
ท่านฉีดยาของแต่สวนเข้าวัดพวกทายพญา
เปิดไปสองหมื่นห้าแม่ก็อา
ครับผมสองตัวเนี่ย
เออสองถือตัวละหมื่นสองพันห้าร้อย เออ
รับส่งให้
โอ้ รับส่งฟรีจักโล
ส่งที่ ตัวลอยเยอะเท่านี้ละ
โอ้ก็พอเบิ่งของเรานี่แหละครับเนี่ย เถิกหน่อยครับเถิกหน่อยเถิกหน่อยสูงร้อยสิบ มันร้อยร้อยขึ้น
ท่านได้จับออกมา
อืม
ดีเลยของจะล่างออก
มันเป็นพี่กับน้องคือกันลูกคุณละเมียนั่นนี่
ลูกคนละแม่ครับท้องเดียวกัน
โอ้ โอ้
เศร้านมโดนแล้ว
เถิกหน่อยครับ
แยกนม
เถิกหน่อยมัน เถิกหน่อยมันคือเขาเน่าจ้ะ
กล้วยก็จะแบบนี้แหละ
ฮะ
กล้วยจังสิละคืองัวเด้อ
กล้วย กล้วยไม่อยากใส่
กล้วยมาจาก สิงโคกตรงนั้น
ฮะว่าจะมาซื้อโคกน้องมัน
ครับ
อืม
กล้วย
โอ้ย
ปล่อยถก
เอาไปกินเมียงก็ได้ดิต่อรองอะไรอีกวะนี่
ได้แน่อยู่ครับ
ฮะ
ได้แน่อยู่
โอ้
มันจะเล็ด
อืม
กินหยาดีดี
กินดีครับ สูงร้อย ร้อยสิบนี่ล่ะ <laughs> โอ้ เป็นตาหักก็นี่แหละครับสองตัวนี่
จะเลี้ยงนี่แหละไปทายพยาธินะ
เป็นตาไปเลี้ยงอยู่ ครับ เอา
ท่านฉีดยาทายพยาธิ
เอาไปต้องไปกันฉีดยาไทยบางอย่าง
ฉีดยาบำรุง
แบบนุ่งกับจบตอนนี้ครับนี่
ครับผลรน ยา
พวกกันคุ้ยปล่อยทง อืม เอาเอาพี่น้องสนใจต่อรองเลยครับคู่นี้สองหมื่นห้า นี่ละกินยาก็ดีแข้งขาก็ดีอยู่ดอก บ่มีตำหนิตัว
บ่ครับ จะมี
อืม ไม่มีตำหนิครับไม่มีตำหนิ เปิดไว้ สองหมื่นห้าพันคู่นี่
สองตัว
สองโต ต่อรองได้รับส่งฟรี ทั่วละเอียด แน่นป่ะอ่ะ
ครับ
เออ เอาพี่น้องต้องการเอาไปเลี้ยงนะครับเป็นตาฮักอยู่นี่ ฝากเบอร์โทรเพิ่นอาเฮา
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
ห้าศูนย์แปด
ห้าศูนย์แปด
เจ็ดหกเจ็ดสาม
เจ็ดหกเจ็ดสามห้อยหยัง
เกษตรวิสัยครับ
ห้อยหยัง
สิงห์ครับ
ห้อยสิงห์บันที่โคกวะ
ครับผม
ห้อยสิงห์บันที่โคกนะคันพี่น้องบ่มาสนามกับไปซื้อบันที่โคกก็ได้ดิคันมันบ่ตะขายก่อน
ครับ
ฝากเบอร์โทรเราก็บ่หัน ฝากเลยมันบ่
ครับผม
เอาเอามันหมานอ่ามันหมานขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ครับ